ในฐานะที่เป็นโอตาคุ ซูผิงใช้เวลาตลอดทั้งวันกับเรียนบนอินเทอร์เน็ต หลังจากประหลาดใจ เขาถามทันทีเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของระบบ ฉันคือระบบสัตว์เลี้ยงขั้นสุดยอดที่อุทิศตนเพื่อการบ่มเพาะสัตว์เลี้ยงที่แข็งแกร่งสุดในโลก จุดประสงค์ของระบบนี้คือทุกสิ่งที่สามารถเลี้ยงดูได้ ทุกอย่างคือสัตว์เลี้ยง ระบบการเลี้ยงสัตว์ซูผิงอุทาน ซูผิงแปลกใจเล็กน้อย มันฟังดูบ้ามาก ทุกอย่างเป็นสัตว์เลี้ยง นั้นดอกไม้และหญ้าข้างถนนล่ะ ดอกไม้และหญ้าที่ปลุกจิตวิญญาณก็ถือเป็นสัตว์เลี้ยงด้วย อสูรตระกูลพืชก็วิวัฒนาการจากพืชทั่วไประบบให้คำตอบ ซูผิงแข็งตัวนายได้ยินความคิดฉัน ฉันเชื่อมต่อกับวิญญาณผู้ใช้แน่นอน ฉันรับรู้ถึงความคิดของผู้ใช้ฉันคำเตือนห้ามดูหมิ่นกัน ซูผิงเงียบลง ระบบเปิดใช้งานแล้ว นายผู้ใช้ฉันจะต้องเพิ่มร้านขายสัตว์เลี้ยงที่เป็นของนายภายใน 24 ชั่วโมง หากการเชื่อมโยงล้มเหลว ระบบจะถูกลบและความทรงจำของวันนี้ก็จะถูกลบด้วย ลบระบบงั้นหรอ ซูผิงเลิกคิ้ว เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ แม้ว่าระบบนี้จะแปลกไปเล็กน้อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ฉันมีร้านขายอสูรอยู่ข้างหน้า ฉันจะผูกมัดได้ไหม ซูผิงถาม สามารถผูกมัดได้ โปรดยืนยัน ซูผิงยืนยันทันที อย่างไรก็ตามร้านนี้เป็นของเขา และเขาจะไม่ยอมเสียไป การผูกมัดสำเร็จแล้วกำลังร้านขายอสูร ก่อตั้งรางน้ำสัตว์เลี้ยง ก่อตั้งปากกาพยาบาล หน้าต่างของสนามบ่มเพาะก่อตั้งขึ้น การสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว เริ่มต้นภารกิจของผู้เริ่ม สัตว์เลี้ยงสองตัวถูกตรวจพบในร้าน โปรดเลือกหนึ่งตัวและเพิ่มความแข็งแกร่งของมันเป็น3เท่าภายใน1สัปดาห์ เพื่อให้ถึงมาตรฐานผ่านที่ตัดสินโดยระบบนี้ หลังจากระบบเสร็จสิ้น ซูผิงก็รู้สึกว่าร้านขายอสูรดวงดาวที่เขาอยู่นั้นแตกต่างไปเล็กน้อย กลิ่นปัสสาวะฉุนและกลิ่นอุจจาระก็หายไปในเวลาเดียวกัน ร้านดูเหมือนจะสะอาดกว่ามาก มีความรู้สึกใหม่ เพิ่มพลังให้อสูรดวงดาว3เท่าภายใน1สัปดาห์ ซูผิงสงสัยว่าเขาได้ยินผิดหรือระบบรวน ยากแค่ไหนที่จะเพิ่มความแข็งแกร่ง โดยปราศจากการล่าสัตว์และฝึกฝนแบบวันต่อวัน รวมถึงอาหารดีๆ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่ง3เท่าใน1สัปดาห์เลย แม้เพิ่มขึ้น 10% ก็ยังเป็นเรื่องยากมาก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าภารกิจล้มเหลวซูผิงถาม เจ้าของจะต้องยอมรับการลงโทษสำหรับความล้มเหลว วิธีการลงโทษจะเป็นแบบสุ่ม จะมีการลงโทษด้วยสายฟ้า การลงโทษจากนรก การลงโทษด้วยประสบการณ์ที่เจ็บปวดสุดขีดระบบกล่าว ซูผิงกลอกตา ขอเปลี่ยนเป็นภารกิจอื่นได้ไหม ซูผิงไม่ยอม ไม่ ระบบปฏิเสธอย่างไร้ความปราณีคำเตือนนี่เป็นการดูหมิ่นครั้งที่สอง เตือนครั้งที่สามสุ่มเลือกได้การลงโทษแบบสายฟ้า ทันทีที่เสียงของระบบจบลง ซูผิงก็รู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าจำนวนมหาศาลพุ่งเข้าใส่ร่างของเขา เขากระตุกทันทีเหมือนซอมบี้เต้นเพลงดิสโก้ กระแสไฟฟ้าเข้ามาและหายไปอย่างรวดเร็ว ซูผิงรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ลุกไม่อยู่ในร่างกายของเขา เขาเจ็บจนตะโกนด่าแม่ แต่ในที่สุดพระเอกก็ต้องกลั้นไม่ให้เสียหน้า ช่างมัน ฉันจะลองทำก่อน หากฉันล้มเหลว งั้นก็ต้องบอกว่าระบบมันขยะ ซูผิงกัดฟัน เขาลากร่างที่เจ็บปวดของเขาไปที่ห้องอสูรในร้าน ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องศูนย์ ซูผิงก็พบว่าพื้นที่กว้างขวางกว่าเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นกรงเหล็กที่หายไป แทนด้วยกรงหินสองแถว มันเหมือนแถวหินแปลกๆมากกว่ากรงหิน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ